อ่านหนังสือเยอะ นอนน้อยนอนน้อย <laughs> นอกจากจะเรียนดีแล้วด้วย หน้าตาต้อง ดีด้วย <laughs> อยากเป็นนักเรียนแบบว่าใสๆก็ต้องคิ้วอ่อนๆนะ เลือกสีแบบนึง ไปวิ่งออกกำลังกายนิดหน่อยเสร็จแล้วก็มาแต่งหน้าแล้วก็มากบรอยสิวกันว่าวันนี้จะแต่งใสๆแบบกบรอยสิวได้หรือไม่ ไปกัน เป็นมื้อเช้านะคะทำง่ายๆใส่เครื่องปิ้ง นี้เป็นน้ำผลไม้ที่เราจะกินทุกเช้า เริ่ม สังเกตไหมคะต้องทำแบบ ตุ๊ดไม่ถูกต้องค่ะ ที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้ แล้วอะไร เสร็จแล้วก็เตรียมพร้อมผิวนะคะ เสร็จแล้วก็ลง primer นะคะ primer ตัวนี้ ไม่มีตัวอื่นแล้ว เป็นอันนี้มากกว่า
She's a future. This is us a few seconds from now.
คิ้วก็จะตรงๆนิดหน่อยนะ เพราะเป็นนักเรียน ทำอีกข้างหนึ่งให้เหมือนกันค่ะ ถ้าเราจะคิ้วตรงเราต้องใส่ตัวนี้นะคะ อ่อนใช่ไหมแล้วก็ใช้
You saw that?
มาสคา ร่าคิ้ว
That means that there is a chance. There's at least.
มีทั้งหมดสามอันเราจะเลือกอัน ขอเลือกก่อนนะคะทุกคนไม่เชี่ยวชาญคิ้วปกติคิ้วสน้อยจะเข้มมากใช่ไหมสน้อยก็จะอยากเป็นนักเรียนแบบว่าใสๆก็ต้องคิ้วอ่อนๆนะเลือกสีแบบนึงงานเข้าแล้วจำไม่ได้โชว์นะคะ อันนี้คือทดสอบสีนะสน้อยคิดว่าน่าจะเป็นสีสีที่สองกับสีที่หนึ่งใกล้เคียงกันเอาสีที่หนึ่งแล้วกันนะ บอกแล้วว่าวันนี้เครื่องสำอางเราจะเน้นไม่แพงนะคะ โอ้น่าจะโอเคนะเว้ยแตกต่างมาก เราชอบทำแบบนี้นะ หน้าโกรธอะ คิ้วมันจะห่างจากเนื้อมากขึ้น ขนคิ้ว เสร็จแล้วไปตาค่ะ วันนี้จะใช้ palette เอาถูกๆเนาะอยากจะแนะนำ palette นี้นะคะ palette ที่แนะนำวันนี้ก็คือสน้อยจะเอามาทั้งทาแก้ม ปัดแก้มแล้วก็ทาตาเลย มาดูกันว่าจะรอดไหมนะ นี้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ปัดแก้มเป็นอันนี้กับอันนี้ โอเค ไปกัน ไม่ต้องให้เข้มมาก แต่ว่าเราจะค่อยๆไล่จากสีอ่อนก่อน แล้วเราก็ค่อยๆทำให้เพิ่มขึ้นได้นะคะ อุ้ยเดี๋ยวเราจะใช้ palette นี้แต่งบาร์บี้ต่อจากคลิปนี้เลยอุ้ย คือมันดีอะคิดว่าเข้มไปก็ลบได้นะคะ ด้วยการใช้สีที่อ่อนลบเขาค่ะ โอเค ปัดแก้มด้วย palette เดิมค่ะ ใช้สีม่วงนะคะ สีม่วงค่ะ แต่เลยสีม่วง งานนี้ไม่ลงแป้งนะคะ เพราะว่าอยากให้มีแบบผิวหน้าแบบโกโก้ใสๆนิดหน่อย ลงไปหน้าแก้มค่ะ สีม่วงนี่สวยนะ ถ้าเป็น blush on ทำให้หน้าใสขึ้นนะ ตรงนี้ด้วยนะคะ อืม ดูดี เสร็จแล้วกรีดสีน้ำตาลข้างในของช่องว่างของดวงตานิดหน่อยใช่ไหมตรงนี้นะคะ พอ ก็เขียนปลายอย่างเดียวเลยนะคะ ให้มันลงมาข้างล่าง หัวตาที่มันว่างๆก็แค่นิดหน่อย ก็วาด dolly eye นิดนึง ใช้อันนี้วาด dolly eye ข้างล่างนิดหน่อยนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ ก็ใช้สีเดิมนี่นะคะไล่จมูกนิดนึงนะคะ ทำตาดอลลี่กันค่ะ อ่านหนังสือเยอะ นอนน้อย นอนน้อย <laughs> อีกชั้นหนึ่งข้างล่างนะคะ เราจะมีตาล่างสองชั้นนะคะ ข้างล่างตรงนี้ โอเค ทาลิปสติกเสร็จเรียบร้อยเลย ไป ไฮไลท์นิดหน่อยนะคะ ให้หน้ามีสุขภาพดี แต่ไปแต่ไป ห้ามไฮไลท์เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะรู้ว่าเราแต่งหน้า ให้ใต้ตาสว่างนิดหน่อย สีขาวให้มีชั้นนะ เป็นถุงเป็นถุง โอเค เสร็จแล้วค่ะ ทาลิปสติกแล้วก็จะถ่ายรูปให้ดู finish look ลิปสติกของนักเรียนจะต้องเป็นสี สีอ่อนๆนะ เราใช้ ทรี ซี อี สีนี้ค่ะ เราจะมาลงแป้งทีหลังอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเรากลัวว่าน่าจะไม่อยู่ไปจนถึงเลิกเรียน ไป ทาลิปกัน ถามจริงนักเรียนมีปากกระจับได้เปล่า ได้ จัดไป เดี๋ยวพามาทำปากกระจับนิดหน่อยนะ ใช้สีแดงนิดเดียวเท่านั้นได้เปล่าอาจารย์ ดูตรงนี้ ข้างใน ไงนะ สองที่นะ แล้วก็ข้างข้างในนี้ หนึ่งที่นะ ไปเลย ไม่ได้ไปโรงเรียน ไปทำปากกระจับ <laughs> ลืมอีกข้างๆนิดนึง อืม ทันที ให้เกียรติโรงเรียนเต็มที่ ต้องดูดี เพื่อชื่อเสียงสถาบัน นอกจากจะเรียนดีแล้วด้วย หน้าตาต้อง ดีด้วย <laughs> เดี๋ยวเราก็จะ อืม ให้ดูเต็มตัวนะคะ ขออภัยสำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะ แต่น้อยก็ยังจะไม่ชินเท่าไหร่สำหรับการมองจอของกล้องนะคะ ก็จะแอบไปมองจอข้างๆเล็กๆนิดนึง เพราะว่ายังไม่ชินด้วยนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะลุคนี้ ถ้าชอบหรืออยากให้ทำลุคไหนอีก คอมเมนต์คุยกับซายน้อยได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในลุคหน้านะคะ ไปเรียน บาย